ชื่อพี่กิฟต์ค่ะ
ทำงานอะไรอยู่คะ
อ๋อทำธุรกิจบริษัทผ้าม่านค่ะ
อ๋อ วันนี้คือมาเรียนเป็นไงบ้างคะ Private
ก็พี่ว่าเหมือนเราก็มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วก็มันเหมือนว่าออกจาก comfort zone ของเราในการแต่งตัวเนอะบางทีเราก็เหมือนว่าคิดว่าจะไม่กล้าออกต้องบอกว่าไม่กล้าออกจาก
อืม
comfort zone แต่พอ
ไม่กล้าเปลี่ยนสีไม่กล้าเล่นสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไม่กล้าเปลี่ยนสีไม่กล้าเล่นสีอะไรเงี้ยกลัวเล่นคือมองว่าการที่เราใช้สีคู่ตรงข้ามเนี่ยมันดูแบบ
อ่า
มันดูแรงไปอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้ได้เรียนกับน้องแอนเราก็รู้สึกว่ามันก็มีทฤษฎี
อ่าฮะค่ะ อ่า
ที่เราสามารถจับสีคู่ตรงข้ามเนี่ยมา
อ่าฮะ
match ให้มัน look ออกมาดูดีดูแพงขึ้นที่มองว่ามันก็ได้ทริคการแต่งตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วการ match กับ body type ตัวเองอะคะ
ใช่เมื่อก่อนเราก็มองว่าเหมือน ไม่ได้เคยรู้ว่า